หญ้ารกมากนะครับเนี่ย เรามาดูกันว่าหญ้ารกๆจะเป็นยังไง นะครับ ดูซิว่าหญ้ารกจะทำงานได้ไหม ไม่มีปัญหานะครับ หญ้ารกขนาดไหนก็เอาอยู่นะครับ หญ้ารกจนมองแทบไม่เห็นดินเลยนะครับ ดูดิครับ สุดยอดนะครับ สมราคานะครับทำงานได้โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย ซื้อมาก็แพงแล้วเราก็ต้องปล่อยให้มันทำงานเองอย่างนี้แหละ <laughs>